สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์ติดแก๊ส คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเครื่องยนต์เบนซิน แต่รู้หรือไม่ว่าเครื่องยนต์ดีเซลก็สามารถติดตั้งแก๊สได้นะ ใช้งานได้ดีด้วย ถ้าเลือกเป็นติดตั้งถูกต้อง รับรองว่าใช้งานได้ยาวๆ เครื่องไม่พังแน่นอน SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียนกาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
อันที่จริงการติดตั้งแก๊สในเครื่องยนต์ดีเซลมีมานานแล้วนะครับ เท่าที่ลุงจำได้จะประมาณ 20 ปีแล้ว และรุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะเริ่มติดตั้งในรถบรรทุกหรือว่ารถที่ใช้เพื่อการพาณิชย์ เครื่องยนต์ดีเซลยุคแรกๆที่ติดตั้งแก๊สก็คือเครื่องยนต์ Hino EH 700 ครับ โดยเขาจะยกเครื่องลงเอามาดัดแปลงให้มันเป็นเครื่องยนต์แบบใช้งาน CNG ได้ 100% โดยเขาจะเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเสื้อเท่านั้นที่เป็นของเดิม ค่าทำในยุคนั้นถือว่าสูงมากครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 400,000 จนถึง 600,000 บาท ราคานี้ไม่รวมค่าเครื่องนะ โดยเขาจะเรียกเครื่องแบบนี้ว่า Delicate Engine ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากในยุคปัจจุบันที่เขาจะสั่งเครื่องเฉพาะจากเมืองนอกเข้ามาเลยครับ งบประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ 400,000 จนถึง 1 ล้านบาท ราคาค่าเครื่องจะขึ้นอยู่กับแรงม้าที่คุณต้องการครับ อันนี้เราพูดถึงเฉพาะรถบรรทุกเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นรถกระบะเราสามารถเอาชุดติดตั้งแก๊สเข้ามาติดตั้งในตัวรถได้เลย ไม่ต้องยกเครื่องออกสำหรับรถดีเซลที่สามารถติดตั้งแก๊สได้ จะต้องมีระบบควบคุมการจ่ายแรงดันน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นแบบแรงดันสูงเท่านั้น ไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะสามารถติดตั้งได้นะครับ และจะต้องมีรายละเอียดดังนี้ 1. เครื่องยนต์จะต้องเป็นแบบ Common Rail เท่านั้น ไม่ใช่ว่าแบบอื่นติดตั้งไม่ได้นะครับ แต่ว่า Common Rail เนี่ยชัวร์กว่า เพราะเทคโนโลยีดีกว่า เวลาใช้งานไปนานๆแล้วมันไม่รวนครับ 2. กล่องควบคุมหรือกล่อง ECU จะต้องเป็นแบบ 32 บิตนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นลุงไม่แนะนำ เพราะเวลาในการใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกว่าระบบแก๊สมันค่อนข้างละเอียดอ่อนครับ ถ้าตัวกล่องมันฉลาดจะสามารถจูนได้ละเอียดมากขึ้นทำให้การใช้งานในระยะยาวดีครับ 3. จะต้องมีระบบ Knock Sensor ด้วย เพื่อป้องกันการจ่ายน้ำมันเกินครับ เพราะในเครื่องยนต์ดีเซล เวลาที่คุณจ่ายน้ำมันเกิน เครื่องยนต์มันจะเคกครับ เวลาใช้งานไปนานๆ มันจะมีปัญหาทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ โดย Knock Sensor จะเป็นตัวตรวจจับความผิดปกติ ถ้ามันพบข้อผิดพลาด มันจะตัดระบบเข้าสู่น้ำมันทันทีครับ 4. Exhaust Temp Sensor จะติดตั้งทางด้านฝั่งไอเสียนะครับ เพื่อตรวจจับอุณหภูมิไม่ให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์ร้อนจนเกินไปทำให้เกิดความเสียหาย เพราะราคาเครื่องยนต์ดีเซลสมัยนี้ไม่ถูกนะ ถ้าพังไม่คุ้มครับ 5. ระบบในการติดตั้งจะต้องเป็นแบบหัวฉีดเท่านั้น คุณจะใช้แบบ CNG หรือว่า LPG ก็ได้แล้วแต่ความชอบครับสำหรับถังจะใช้ถังแบบแคปซูลหรือว่าโดนัทก็ได้ แต่ในส่วนของ CNG ไม่สามารถใช้ถังโดนัทได้นะครับ และในการติดถังโดนัทต้องดูด้วยว่ามันถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไหม เพราะจะต้องมีระยะห่างจากท้ายรถอย่างน้อย 20 เซนครับ นอกจากนั้นระบบในการติดตั้ง คุณจะใช้แบบผสมก็คือจ่ายทั้งแก๊สและน้ำมันดีเซลใช้งานร่วมกัน หรือใช้เฉพาะแบบแก๊สล้วนอย่างเดียวก็ได้ครับ ในส่วนอุปกรณ์ติดตั้ง คุณจะซื้อแบบยกชุด หรือว่าเอาชุดมาผสมกันเองก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะ 6. สำคัญที่สุดนะครับ ควรเลือกอุปกรณ์การติดตั้งแก๊สในแบบที่มีการประกันความเสียหายเอาไว้ด้วย เพราะในกรณีที่มันเกิดความเสียหายขึ้นมา เราจะสามารถเคลมได้ครับ ข้อสังเกต 1. เมื่อเราติดตั้งแก๊สแล้วนะครับ ควรจะต้องมีการ run-in โดยส่วนตัวเนี่ยลุงจะชอบสักประมาณ 200-1,000 กิโลครับ หลังจากนั้นเอาไปทำการตรวจเช็คแล้วก็จูนอีกครั้งหนึ่งรถจะวิ่งได้ดีขึ้นครับ และถึงแม้ว่าเราจะใช้ระบบแก๊สแล้วก็ตาม แต่ควรจะต้องมีน้ำมันสำรองไว้ในถังด้วยนะครับ ขั้นต่ำก็คือเศษ1ส่วน4ของถัง แต่ทางที่ดีควรจะเป็นเศษ1ส่วน2ครับ เพื่อช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำมันเนี่ยการจ่ายน้ำมันให้มันอยู่ในสภาพปกติ ถ้าเกิดเราต้องกลับมาใช้งานเมื่อไหร่ หรือมีความจำเป็นที่ต้องใช้งานจะได้ใช้งานได้ครับ 2. สำหรับอุปกรณ์ติดตั้งแก๊ส อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับ ต้องซื้อมาแบบใช้งานได้จริงๆ เพราะเราไม่ได้ซื้อมาโชว์นะ เวลาที่ติดตั้งไปแล้วมันมีปัญหาเหนื่อยครับ หัวจะปวด 3. อู่ที่ติดตั้งจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในระบบการติดตั้งจริงๆครับ ถึงแม้ว่าตัวดีเซลกับเบนซินมันใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันก็จริงนะครับ แต่รายละเอียดในการติดตั้งมีความแตกต่างกันนะ 4. ในการจูนแก๊สจะต้องเนียนจริงๆ อย่าหนาหรือว่าบางไปครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมีผลต่อการใช้งานในระยะยาว สรุปว่าเครื่องยนต์ดีเซลในรถกระบะสามารถติดตั้งแก๊สได้นะครับ และใช้งานได้ดีด้วย ลุงเคยทดลองขับทดลองใช้งานมาแล้ว บางคันเนี่ยติดไปมากกว่า 300,000 กิโลนะ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยสำหรับรุ่นรถที่สามารถติดตั้งแก๊สได้หรือไม่เนี่ยตรงนี้ลุงมีวิธีการดูง่ายๆครับ ก็คือรถตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมา อย่างของ Toyota ก็ตั้งแต่โฉมเนี่ยครับโฉมวีโก้เนี่ยขึ้นมาเลย สามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นสำหรับค่ายอื่นก็สามารถติดตั้งได้นะ แต่จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไป และโดยส่วนตัวลุงเชื่อว่าการติดตั้งแก๊สในเครื่องยนต์ดีเซลจะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ลองตัดสินใจกันดูนะ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ